ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ส่งเหมือนเดิมครับผม ตะแกรงเกี่ยวข้าว ครับ นี่ครับวันนี้สี่ชุดครับ ส่งทั่วประเทศนะครับผม ชิ้นนี้ก็ บนหกล่าง สี่จุดห้า ส่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี้ชิ้นล่าง สี่จุดห้า ใส่ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า ส่งเชียงรายนะครับ นี้บนครับแปดหุ้น ใส่ ดี ซี เจ็ดสิบ ครับส่งสกลนครครับ นี้ชิ้นล่างใส่ ดี ซี เจ็ดสิบ ครับ สี่จุดห้า ส่งจังหวัดสกลนครครับ นี่ก็ตะแกรงเกี่ยวปอเทืองครับ มีเยอะครับผม เกี่ยวข้าวข้าวโพดถั่วเขียวถั่วเหลืองปอเทือง สั่งได้นะครับ ส่งทุกวันนะครับผม เหมือนเดิมครับ จ่ายเงินหน้าบ้านครับไม่ต้องกลัวโกงครับโทรมาสั่งได้นะครับ ของมีพร้อมส่งทุกวันนะครับผม เนี่ยครับ เยอะครับ ความหนาก็เหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนแน่นอนครับสองมิลครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ